อ่านหนังสือหรือเล่านิทานให้ลูกฟังดีอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องของนิทานนะคะ คุณแม่ควรจะเล่านิทานหรืออ่านหนังสือให้ลูกฟังได้เลยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเด็กโตเข้าโรงเรียนไปได้เลย การอ่านหนังสือหรือว่านิทานนะคะ ให้ลูกฟังเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีกับลูกนะคะ แล้วก็ทุกคนในครอบครัว พัฒนาการต่างๆที่เราจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะกับตัวคุณพ่อคุณแม่หรือกับลูกมีดังนี้ อันที่หนึ่งนะคะก็คือลูกของเราได้เรียนรู้นะคะ การดูแล้วก็การฟังนะคะ จากการอ่านนิทานหรือว่าอ่านหนังสือให้ลูกฟังเนาะหูก็จะฟังเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เราอ่านให้ฟัง ตาก็จะเป็นไง จะมองภาพนะคะ จะมองหนังสือที่เขาดู เพราะฉะนั้นทำให้ลูกนะคะ ได้เรียนรู้การฟังและก็การดูตั้งแต่เด็ก1เดือนแรกเกิดเลย อันที่2นะคะ ก็คือทำให้ลูกของเราเกิดจินตนาการ นะ การอ่านนิทานหรือว่าอ่านหนังสือให้ลูกฟัง เด็กเขาจะเป็นไงคะ มีจินตนาการติดตามเรื่องราวนะคะ ที่ฟังได้ทำให้เขามีเป็นเด็กที่มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่3นะคะ ก็คือกระตุ้นสมองของลูกนะ ให้รู้จักคิด ได้รู้จักการเรียนรู้ ตั้งแง่คิดนะคะ ชวนตั้งคำถามให้ลูกตอบนะ ลูกก็อยากรู้อยากเห็น แล้วก็ยังได้คิดอะไร ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ บ่อยๆ ทำให้สมองของลูกนะคะ มีพัฒนาการที่ดีนะคะ สมวัย หรือเด็กบางคนมากกว่าวัยด้วยซ้ำ อันที่4นะคะ คือเป็นการเพิ่มทักษะทางด้านภาษาให้กับลูกนะ อ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ ด้วยสำเนียงต่างๆ เนาะ อ่านที่มีคำคล้องจองนะคะ มีเสียงสูงๆต่ำๆ ทำให้เขาได้ศึกษานะคะ ถึงภาษาที่พ่อแม่ถ่ายทอดให้ เสียงที่อ่อนโยนนะ เสียงขึ้นขึ้นลงลงนะ เขาก็จะมีการเรียนเสียง เขาก็จะมีพัฒนาการด้านภาษาที่ดี ข้อที่5นะคะ ก็คือสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัวเนาะ คุณพ่ออ่านให้ลูกฟังนะคะ ลูกก็รักคุณพ่อ คุณแม่อ่านให้ลูกฟังนะคะ ลูกก็รักคุณแม่ ถ้าทั้งคุณพ่อคุณแม่อ่านให้ลูกฟังก่อนนอนนะคะ ทุกๆวันเนาะ สัมพันธภาพระหว่างพ่อแม่ลูกจะดีมากนะคะ ครอบครัวก็อบอุ่น เด็กเกิดมาก็เป็นเด็กที่อบอุ่น เลี้ยงง่าย มีเหตุผลนะคะ มีจินตนาการที่ดีนะ เพราะฉะนั้นคือการอ่านหนังสือหรือว่าเล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ จนถึงเด็กโตเนี่ย มีพัฒนาการนะคะ ที่ลูกจะเกิดขึ้นเนี่ยหลากหลายมากๆนะคะ อย่าให้ลูกดูหน้าจอ ไม่ว่าจะจอโทรศัพท์ จอทีวี หรือจออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้พัฒนาการของลูกเนี่ยช้าหรือค่อนข้างถดถอย โดยเฉพาะด้านภาษานะคะ เด็กเขาจะพูดได้ค่อนข้างช้า ถ้าเขาจ้องนะคะ หน้าจอเยอะๆ เนาะ คราวนี้การเลือกหนังสือนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเลือกหนังสือแบบไหนเหมาะกับลูกแต่ละวัยนะคะ ช่วง 1 ปีแรกเกิด หนังสือนิทานที่ควรจะเลือกให้ลูกนะคะ ก็คือต้องเป็นภาพใหญ่ๆนะคะ ตัว ภาพคนภาพสัตว์ต่างๆใหญ่ แล้วก็วัสดุปลอดภัย เพราะเด็กบางคนไง เอาเข้าปากนะคะ อ่านไปก็เอาเข้าปากไปเนาะ มีสีสันสดใสนะ เพราะฉะนั้น 1 ปีแรกเน้นอะไรที่เขามองเห็นชัดเจน สีสันสดใส ภาพก็ใหญ่ๆนะคะ ช่วง 1-2 ปีนะ จะเป็นภาพคน ภาพสัตว์ เรื่องราวต่างๆที่สัมพันธ์กัน เนื้อหาก็มีคำคล้องจองอักษรตัวใหญ่อันนี้เด็กเขาก็จะเปิดได้ง่าย เขาก็จะชอบนะคะ มีเสียงสูงๆต่ำๆเวลาเล่า อันนี้เด็ก 1-2 ปีจะชอบมาก พอเด็กอายุ 2-3 ปี หนังสือควรจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งรอบตัวของลูก กิจวัตรประจำวันของลูกนะคะ ซึ่ง สิ่งที่ลูกจะชอบจินตนาการนะคะ มองออก เพราะฉะนั้น เหมาะมากกับวัย 2-3 ปี ช่วงวัย 4-6 ปีนะคะ เนื้อหาหรือว่าเรื่องราวในหนังสือหรือในนิทานเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกมีอารมณ์ร่วม อยากรู้อยากเห็นนะ เกิดการเรียนรู้เนาะ มีภาษาการพูดนะคะ ที่สละสลวยไพเราะ มีคำคล้องจองนะ เนื้อหาก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่อบรมบ่มนิสัยให้กับลูกนะคะ เช่นเนื้อหาของเรื่องของการดูแลสุขภาพ การแปรงฟัน การรับประทานอาหาร การล้างมืออะไรต่างๆนะ ที่ลูกเราสามารถนำไปใช้ได้เป็นการสอนหรือฝึกลูกไปในตัวนะ หรือว่าเป็นเรื่องของการ ออมนะคะ การมีวินัย รู้จักอดทน รู้จักการรอคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังสือเหล่านี้จะช่วยอบรมบ่มนิสัยลูกได้ดี แทรกซึมนะคะ จากนิทานที่เราอ่านให้ลูกฟัง เหมาะมากๆเลยนะคะ การอ่านนิทานหรืออ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่แรกเกิดจนเด็กโต ทำให้เขามีจินตนาการที่ดี ความคิดสร้างสรรค์มีเหตุผล และก็ทักษะทางภาษาเขาจะดีมากๆ เสริมสร้าง สัมพันธภาพในครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ นี่คืออยากฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้อ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่แรกเกิดได้เลย ความรู้ดีๆนะคะ จะนำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ